นิทานอีสปเรื่องไก่แก่กับหมาจิ้งจอก ในยามเย็นอันแจ่มใสวันหนึ่ง เมื่อดวงอาทิตย์กำลังลับฟ้าลาโลกที่สวยงาม ผู้เฒ่าไก่แสนฉลาดตัวหนึ่งก็บินขึ้นไปเกาะบนต้นไม้ เพื่อจะพักกายหลับใหล มันตีปีก3ครั้ง และโก่งคอขันเสียงดัง ทว่ากำลังจะซุกหัวเข้าไปใต้ปีกนั้นเอง ดวงตาสุกใสของมันก็พลันสะดุดกับจมูกแหลมยาวของเจ้าหมาจิ้งจอกที่ยืนอยู่ข้างล่าง เจ้าได้ยินข่าวอันแสนวิเศษบ้างไหม หมาจิ้งจอกร่ำร้องด้วยท่าทางที่ตื่นเต้นยินดี ข่าวอะไรกัน เจ้าไก่ถามเรียบๆ ทว่ากลับมีลางสังหรณ์ลึกๆอยู่ในใจ ก็อย่างที่รู้กันดีว่ามันกลัวหมาจิ้งจอกนักหนา พวกพ้องของเจ้ากับพวกพ้องของข้า แล้วก็สัตว์ชนิดอื่นๆ ตกลงกันแล้วว่าจะลืมข้อแตกต่างระหว่างเผ่าพันธุ์ และจะอยู่ร่วมกันอย่างสุขสันต์ มีมิตรไมตรีต่อกันนับตั้งแต่นี้ตลอดไป ลองคิดดูสิ ข้าแทบจะรอโอบกอดเจ้าไม่ไหวแล้ว ลงมาเถิดเพื่อนรัก เรามาฉลองช่วงเวลาอันน่ายินดีเช่นนี้กันเถอะ ยอดไปเลย เจ้าไก่พูด ข้ายินดีกับข่าวนี้จริงๆ ทว่ามันกำลังพูดอย่างใจลอยพร้อมเขย่งปลายเท้าขึ้น ราวกับเพ่งมองบางสิ่งบางอย่างที่ไกลออกไป เจ้าเห็นอะไรหรือ หมาจิ้งจอกถามด้วยความกังวลเล็กน้อย เอ้า ดูเหมือนจะมีหมาฝูงหนึ่งกำลังมาทางนี้ พวกมันจะต้องได้ยินข่าวดีนี้แล้วแน่ๆ และ แต่หมาจิ้งจอกไม่อยู่รอฟัง มันตั้งท่าโกยแนบ รอเดี๋ยวสิ เจ้าไก่ร้อง เจ้าจะวิ่งหนีทำไมล่ะ ตอนนี้พวกหมาก็เป็นเพื่อนของเจ้าแล้วนี่ ใช่แล้ว หมาจิ้งจอกตอบ แต่บางทีพวกมันอาจยังไม่ได้ยินข่าวก็เป็นได้ นอกจากนี้ข้ายังมีธุระสำคัญต้องทำ ข้าเกือบลืมไปแล้วนะเนี่ย เจ้าไก่ยิ้ม พลางซุกหัวลงใต้ขนเพื่อเข้าสู่นิทรา ด้วยว่ามันหลอกศัตรูเจ้าเล่ห์ของมันได้เป็นผลสำเร็จ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงใช้สติปัญญา แยกแยะความจริงจากคำลวง และอย่าเชื่อคนที่มีประวัติหลอกลวง เพียงเพราะถ้อยคำสวยหรู นิทานอีสปเรื่อง แพะสองตัว ครั้งหนึ่ง มีแพะสองฝูงอาศัยอยู่คนละฟากลำธาร ฝูงหนึ่งอยู่ฝั่งตะวันตก อีกฝูงหนึ่งอยู่ฝั่งตะวันออก ระหว่างสองฝั่งมีเพียงสะพานไม้เก่าแคบๆ ที่พาดผ่านลำธารเชี่ยวกราก ให้เดินข้ามไปมาได้เพียงทีละตัว วันหนึ่ง แพะจากฝูงของฝั่งตะวันตกกำลังจะข้ามไปหาอาหารอีกฝั่ง ในเวลาเดียวกัน แพะจ่าฝูงของฝั่งตะวันออก ก็บังเอิญเดินข้ามมาพอดี ทั้งสองมาเจอกันตรงกลางสะพาน ซึ่งแคบจนไม่มีที่ให้หลบ แพะฝั่งตะวันออกตะโกนเสียงดัง หลบไปซะ ให้ข้าข้ามก่อน แล้วเจ้าค่อยข้ามทีหลัง แพะฝั่งตะวันตกเชิดหน้า ยืนขวางไม่ขยับ ฮึ ทำไมข้าต้องหลบ ข้าเดินมาถึงก่อน เจ้าต่างหากที่ต้องถอย แพะฝั่งตะวันออกเค้นเสียง ไม่ ข้าเป็นจ่าฝูงที่แข็งแกร่งที่สุดในฝั่งนี้ ไม่มีวันยอมให้ใครไปก่อน แพะฝั่งตะวันตกตอบทันควัน แล้วข้าก็เป็นจ่าฝูงที่เก่งที่สุดในฝั่งโน้นเหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างดื้อไม่ยอมถอย เสียงกระแทกเข่าดังปังปัง สะพานไม้เก่าเริ่มโยกไหวไปมา ไม้บางแผ่นหลุดออก เสียงน้ำในลำธารด้านล่างเชี่ยวซัดกระแทกโขดหินอย่างน่ากลัว เจ้าถอยซะ ไม่งั้นเราสองจะพากันตกลงไปแน่ ฝั่งตะวันออกตะโกน ไม่มีวัน ข้าจะไม่มีวันยอมแพ้เจ้า ฝั่งตะวันตกตะโกนกลับ ในที่สุดเสียงคลื่นก็ดังขึ้น สะพานไม้ไม่อาจรับน้ำหนักและแรงกระแทกได้อีกต่อไป มันพังลงทันที และทั้งสองร่วงลงไปในลำธารเชี่ยวกราก ถูกน้ำพัดหายไปต่อหน้าฝูงของตน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ทะนงตนว่ายิ่งใหญ่ ไม่รู้จักอ่อนน้อมผ่อนปรน สุดท้ายก็จะพบกับภัยพิบัติด้วยน้ำมือของตนเอง นิทานอีสปเรื่อง หมากับไก่เพื่อนรัก หมากับไก่เป็นเพื่อนรักกันมานาน วันหนึ่ง ทั้งคู่ชวนกันออกเดินทางเที่ยวเล่นในป่า เดินกันมาทั้งวัน จนพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ฟ้าเริ่มมืด เจ้าหมาง่วงนอนจึงบอกกับไก่ว่า เราพักกันที่นี่เถอะ ข้าเหนื่อยเต็มทีแล้ว ไก่เห็นด้วยจึงตอบไปว่า ดีเลย เจ้าก็นอนใต้ต้นไม้ ส่วนข้าจะบินขึ้นไปนอนบนกิ่งสูง จะได้ปลอดภัยจากสัตว์ร้าย คืนนั้นทั้งคู่ต่างหลับสบายจนกระทั่งฟ้าสาง ไก่ตื่นก่อนและโก่งคอขันรับอรุณ เอกอีเอกเอก เสียงดังนั้นลอยไปไกล จนหมาจิ้งจอกที่อยู่ไม่ไกลได้ยิน มันเลียริมฝีปากพลางคิดในใจ เสียงไก่น่าจะอร่อยไม่น้อยเลยนะ หมาจิ้งจอกจึงเดินมาที่ต้นไม้ใหญ่ แหงนหน้าขึ้นมองไก่ด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ โอ้ เสียงของเจ้าไพเราะเหลือเกินไก่น้อย ได้โปรดลงมาร้องเพลงคู่กับข้าหน่อยได้ไหม จะได้เพลิดเพลินกันทั้งเช้า ไก่ปลายตามองลงมา รู้ทันว่าเจ้านี่มีเจตนาไม่ดี แต่ก็ทำเป็นยิ้ม และตอบเสียงอ่อนหวาน ได้สิ ข้าจะลงไปเดี๋ยวนี้ แต่ที่ใต้ต้นไม้ดูเหมือนจะมีอะไรนอนขวางอยู่ เจ้าเห็นหรือเปล่า ช่วยไปไล่มันให้พ้นก่อนเถอะ ข้าจะได้ลงมาสบายใจ หมาจิ้งจอกคิดว่าไก่หลงกลแล้ว จึงรีบเดินไปที่โคนต้นไม้ ทันใดนั้น เจ้าหมาที่นอนอยู่ตื่นขึ้นมาเพราะเสียงฝีเท้า เฮ้ ใครมายุ่งกับเพื่อนข้า มันกระโจนเข้ากัดหมาจิ้งจอกอย่างแรง หมาจิ้งจอกดิ้นไม่ทัน ถูกกัดจนสิ้นใจเสียชีวิตทันที ไก่บนต้นไม้จึงพูดลงมาว่า เพื่อนรัก ขอบใจเจ้ามาก ถ้าไม่มีเจ้าข้าคงไม่รอด หมายิ้มแล้วตอบ เจ้าเองก็ฉลาดไม่แพ้ข้า ไหวพริบของเจ้าช่วยให้เราทั้งคู่ปลอดภัย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อเผชิญอันตรายอย่างมีสติ และใช้ไหวพริบให้ถูกจังหวะ ย่อมช่วยให้พ้นภัยได้ นิทานอีสปเรื่อง แพะเจ้าปัญญา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายหนุ่มคนหนึ่งเลี้ยงแพะมานานหลายปี ต่อมาเขารู้สึกเบื่อหน่ายจึงตัดสินใจเลิกเลี้ยงแพะ และคิดจะนำแพะทั้งหมดไปขายที่โรงฆ่าสัตว์ ขณะที่ชายหนุ่มกำลังต้อนฝูงแพะไปยังโรงฆ่าสัตว์ มีพ่อแพะและแม่แพะแอบหนีออกมาจากฝูงในขณะที่เจ้าของเผลอ ทั้งสองวิ่งหนีจนสุดชีวิตเข้าไปในป่าลึก และพบต้นไม้ต้นหนึ่งใกล้เนินเขา ที่โคลนต้นไม้เป็นโพรงลึกเข้าไปในดิน ใช้กำบังตนได้อย่างปลอดภัย ทั้งสองอาศัยในโพรงอย่างมีความสุข ต่อมาแม่แพะก็มีลูกแพะเล็กๆน่ารัก3ตัว วันหนึ่ง ขณะที่พ่อแพะและแม่แพะกำลังนอนอยู่กับลูกๆทั้งสามในโพรงต้นไม้ ทันใดนั้น มีเสือโคร่งหิวโซตัวหนึ่งเดินผ่านมา ได้ยินเสียงลูกแพะร้อง จึงย่องเข้าไปเพื่อจะจับกินเป็นอาหาร พ่อแพะและแม่แพะได้กลิ่นเสือก็ตกใจมาก แม่แพะร้องว่า แย่แล้วทำยังไงดี พวกเราต้องตายกันหมดแน่ๆเลย พ่อแพะตั้งสติและคิดอุบายขึ้น จึงได้แกล้งดัดเสียงห้าวน่ากลัว ตะโกนดังออกมาจากโพรงว่า เจ้าลูกจอมยุ่ง ชอบกวนอยู่เรื่อย ให้กินเท่าไหร่ก็ไม่พอ ร้องกินโน่นกินนี่ เมื่อเช้ากินเสือเข้าไป1ตัว กินวัว2ตัว เมื่อตอนเที่ยงก็กินหมูป่าอีก3ตัว ยังไม่อิ่มอีกหรือ ยุ่งจริงๆ พอเสือได้ยินดังนั้นก็ตื่นตกใจ คิดว่าคงไม่ใช่แพะอย่างที่คิด มันคงเป็นสัตว์ประหลาดอย่างแน่นอน เพราะมันกินสัตว์เข้าไปมากมายขนาดนั้น เสือกลัวจนตัวสั่น ยืนเก้ๆกังๆอยู่หน้าโพรงไม้ พอแพะได้ทีก็ตะโกนเสียงดังกว่าเดิมอีกว่า ลูกหยุดร้องสักทีเถอะน่า ประเดี๋ยวพ่อจะออกไปจับเสือมาให้กิน รอพ่ออยู่ที่นี่ล่ะ พ่อจะรีบกลับมา เสือได้ยินก็ยิ่งกลัวมากขึ้น รีบกระโจนไปทันที ขณะนั้นมีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งกำลังออกหาอาหาร บังเอิญมาพบเสือเข้าจึงถามขึ้นว่า เฮ้ ท่านเสือผู้ยิ่งใหญ่ วิ่งหน้าตื่นหนีใครมา เสือตอบว่า ข้าเกือบไม่รอดเสียแล้ว สัตว์ประหลาดในโพรงไม้จะจับข้ากินเป็นอาหารนะสิ สุนัขจิ้งจอกฟังเรื่องราวทั้งหมดก็หัวเราะดังลั่น ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ใช่สัตว์ประหลาดที่ไหนหรอก สงสัยท่านโดนเจ้าแพะหลอกเข้าแล้วล่ะ เสือไม่ยอมเชื่อสุนัขจิ้งจอก และยืนยันว่าสิ่งที่ตนได้ยินเป็นสัตว์ประหลาดดุร้าย น่ากลัวที่สุดอย่างแน่นอน ทั้งสองเถียงกันอยู่นาน สุนัขจิ้งจอกจึงพูดขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้นเราไปพิสูจน์ด้วยกันเลยดีกว่า เสือนึกกลัวไม่กล้ากลับไปที่โพรงต้นไม้อีก แต่ถ้าไม่กล้าไป ก็กลัวจะถูกสุนัขจิ้งจอกว่าเป็นเสือขี้ขลาด จึงกล่าวว่า ข้าจะพาเจ้าไปก็ได้ แต่เจ้าต้องเข้าไปดูเองนะ สุนัขจิ้งจอกรู้ทันจึงพูดขึ้นว่า ไม่ได้หรอก ถ้าข้าเข้าไปดูเองผู้เดียว และรู้ว่าเป็นแพะ พอกลับมาบอกท่าน ท่านก็คงไม่เชื่อข้าอยู่ดีนั่นแหละ เสือต่อว่าสุนัขจิ้งจอกว่า เจ้าคิดจะหลอกข้าให้ข้าไปตายตัวเดียวนะสิ ข้ารู้ทันนะ สุนัขจิ้งจอกจึงเสนอว่า ถ้าอย่างนั้นเราเอาหางผูกกันไว้ หากเกิดอะไรขึ้นจะได้ไม่ทิ้งกัน ดีไหมล่ะ เสือเห็นว่าเป็นความคิดที่ดีจึงตอบตกลง วันต่อมา สุนัขจิ้งจอกและเสือก็เอาหางผูกติดกันไว้จนแน่น จากนั้นก็เดินทางไปที่โพรงต้นไม้ใหญ่ พอไปถึงเสือก็ชี้บอกว่า นั่นไง สัตว์ประหลาดอยู่ในโพรงต้นไม้นั่นแหละ พอแพะแอบเห็นเสือกับสุนัขจิ้งจอก จึงตั้งสติใช้ปัญญาคิดอุบายทำเสียงห้าว ตะโกนออกจากโพรงว่า เจ้าสุนัขจิ้งจอกนี่แย่จริงๆ ข้าใช้ให้ไปหลอกจับเสือมาให้ข้ากินตั้งแต่เช้าแล้ว จนป่านนี้ยังไม่มาเลย มัวแต่ไปทะเลถลายอยู่ไหนนะ ข้าหิวจะตายอยู่แล้ว เมื่อเสือได้ยินเข้าก็เข้าใจว่าถูกสุนัขจิ้งจอกหลอกมาให้สัตว์ประหลาดกินจริงๆ ก็ตกใจกลัว รีบกระโจนหนี ลืมไปว่าหางของตนมัดติดอยู่กับหางของสุนัขจิ้งจอก ส่วนสุนัขจิ้งจอกก็อยากจะเข้าไปดูให้รู้ว่าเป็นสัตว์ประหลาดจริงๆหรือไม่ ทั้งสองยื้อยุดฉุดดึงกัน จนพากันล้มกลิ้งลงไปในแม่น้ำ และเสียชีวิตในที่สุด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าเรามีสติ เราก็จะมีปัญญาเกิดขึ้น ปัญหาหนักหนาสักแค่ไหน ก็สามารถแก้ไขได้ด้วยไหวพริบ และสติปัญญาที่เรามี นิทานอีสปเรื่อง หัวขโมยหนุ่มกับแม่ ครั้งหนึ่ง มีชายหนุ่มคนหนึ่งถูกจับในข้อหาลักทรัพย์ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนในที่สุด เขาก็ลงมือฆ่าคนระหว่างการปล้น และถูกศาลตัดสินให้รับโทษประหารชีวิต ก่อนวันถูกประหาร เขาขอร้องว่า ผมอยากขอพบแม่ของผมเป็นครั้งสุดท้ายครับ แค่ขอพูดกับแม่ก่อนตาย เจ้าหน้าที่พิจารณาแล้วก็อนุญาต แม่ของเขาถูกเรียกตัวมาที่เรือนจำ เมื่อหญิงชราผู้นั้นเดินเข้ามา สีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเสียใจและวิตก ลูก แม่อยู่ตรงนี้แล้ว เธอพูดเสียงสั่นขณะเดินเข้าไปหา ชายหนุ่มมองแม่ด้วยสายตาที่ว่างเปล่าแล้วพูดว่า แม่ครับ ผมอยากกระซิบอะไรบางอย่างกับแม่ ขอให้แม่เอาหูมาใกล้ๆหน่อย แม่ของเขาโน้มตัวลงอย่างไม่ลังเล เพื่อฟังสิ่งที่ลูกจะพูด แต่ทันใดนั้นเอง ชายหนุ่มกลับกัดที่หูของแม่เต็มแรงจนเลือดไหล แม่ร้องด้วยความตกใจและเจ็บปวด ผู้คุมรีบเข้าไปควบคุมสถานการณ์ ส่วนผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างตกใจและสับสน บาทหลวงรีบถามขึ้นด้วยน้ำเสียงตำหนิ เจ้าทำอะไรลงไป ทำกับแม่ตัวเองแบบนี้มันโหดร้ายเกินไปแล้ว ชายหนุ่มพูดเสียงเรียบ ไม่รู้สึกเสียใจ ผมไม่ได้ทำเพราะเกลียดแม่ แต่เพราะนี่คือสิ่งที่แม่สมควรได้รับ ทุกคนเงียบงัน เขาจึงพูดต่อ ก่อนผมยังเป็นเด็ก ผมเคยขโมยลูกอมจากร้านแล้วเอาไปให้แม่ แม่ไม่ได้ว่าผมเลย ไม่ดุ ไม่เตือน กลับหัวเราะแล้วพูดว่า ดีแล้วที่ไม่มีใครเห็น หลังจากนั้น ผมก็เริ่มขโมยของมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะคิดว่าไม่ผิด และทุกครั้งแม่ก็ไม่เคยห้าม จนสุดท้ายผมก็กลายเป็นอาชญากร เขาหันไปมองแม่ด้วยแววตาปวดร้าว แม่ ถ้าวันนั้นแม่ตักเตือนผมแค่ครั้งเดียว วันนี้ผมอาจไม่ต้องมายืนที่นี่ก็ได้ บาทหลวงพยักหน้าช้าๆ ก่อนกล่าวกับผู้คุมว่า บางทีสิ่งที่เขาทำก็เพื่อจะบอกโลกว่า ความผิดเริ่มจากเมล็ดเล็กๆ ที่ไม่มีใครหยุดมันไว้ ผู้คุมถอนหายใจแล้วกล่าวเสียงเบา ไม่มีใครอยากเห็นจุดจบแบบนี้ แต่เขาพูดถูก ลูกไม้ที่หล่นไม่ไกลต้น ก็มักจะงอกแบบต้นนั้น เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การปล่อยปละละเลยของพ่อแม่ โดยไม่สั่งสอนลูกในทางที่ถูก อาจทำร้ายชีวิตลูกโดยไม่รู้ตัว เด็กที่เติบโตมาโดยไม่มีขอบเขตของความถูกผิด เมื่อโตขึ้นย่อมไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี นิทานอีสปเรื่องหมาจิ้งจอกกับไก่ฟ้า คืนวันหนึ่ง แสงจันทร์สาดส่องลงมาตามแนวราบป่าอย่างนุ่มนวล หมาจิ้งจอกตัวหนึ่งเดินทอดน่องไปอย่างสบายใจ มันมักจะออกมาหาอาหารยามค่ำแบบนี้เสมอ ไม่นานนัก มันก็เห็นฝูงไก่ป่ากำลังเกาะอยู่บนกิ่งไม้สูงของต้นไม้เก่าแก่ สูงเกินไป เอื้อมไม่ถึง หมาจิ้งจอกพึมพำพลางจ้องเหยื่อด้วยดวงตาวาววับ เมื่อสายตากวาดไปตามพื้น มันก็พบวงแสงจันทร์กลมโตส่องสว่างอยู่บนพื้น พอคิดแผนได้มันก็ยิ้มมุมปาก ถ้าให้พวกมันจ้องข้าแทนที่จะระวังตัว คงไม่ยากหรอก มันจึงยืนขึ้นบนขาหลัง เริ่มหมุนตัวไปรอบๆเหมือนลูกข่าง ดูสิ ดูสิ ข้าหมุนเก่งไหม ไก่ฟ้าตัวหนึ่งกระซิบกับเพื่อนว่า เจ้าหมาจิ้งจอกนี่ทำอะไรของมัน อีกตัวตอบ ไม่รู้สิ แต่ดูตลกดีนะ จากนั้นหมาจิ้งจอกก็กระโดดขึ้นกระโดดลง เต้นไปมาอย่างบ้าคลั่ง ควงหางกวัดแกว่งจนแสงจันทร์สะท้อนเป็นประกายเงิน ไก่ฟ้าทั้งฝูงจ้องเขม็งเหมือนถูกสะกด ไม่กล้ากระพริบตา เอาละขั้นต่อไป หมาจิ้งจอกทำท่าเหมือนจะปีนต้นไม้ ก่อนจะตกลงมานอนแน่นิ่ง ไก่ฟ้าร้อง เฮ้ มันตายแล้วหรือเปล่า ทันใดนั้นมันก็กระโดดขึ้น ขาทั้งสี่ลอยกลางอากาศ ควงหางแกว่งไกวอีกครั้ง การแสดงบ้าคลั่งนี้วนซ้ำอีกรอบ พวกไก่ฟ้าก็ยิ่งเวียนหัวมากขึ้นเรื่อยๆ จนเริ่มเสียหลัก และในที่สุดพวกมันก็ตกลงมาจากกิ่งไม้ทีละตัว กลายเป็นอาหารมื้อค่ำของหมาจิ้งจอก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การจดจ่อกับอันตรายมากเกินไป โดยไม่มองหาทางหนีทีไล่ อาจทำให้เรากลายเป็นเหยื่อของมันได้ นิทานอีสปเรื่อง แมวกับหมาจิ้งจอก วันหนึ่ง ในป่าใหญ่เงียบสงบ แมวกับหมาจิ้งจอกนั่งคุยกันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ลมพัดเย็นสบาย หมาจิ้งจอกยืดอกคุยโวด้วยสีหน้าภูมิใจ ในป่าแห่งนี้ข้าไม่เคยกลัวอันตรายอะไรเลย เพราะข้ามีวิธีเอาตัวรอดได้ตั้งพันวิธี แมวหูตั้งด้วยความประหลาดใจ โอ้โห เก่งจังเลย เจ้าช่างฉลาดล้ำจริงๆ มันก้มหน้าอย่างถ่อมตัวก่อนพูดต่อ ไม่เหมือนข้าที่มีแต่วิธีเดียว คือกระโจนหนีขึ้นต้นไม้ หมาจิ้งจอกหัวเราะเบาๆ วิธีเดียวหรือ ฮ่าฮ่า แบบนั้นมันไม่พอหรอก หากเจ้าเจอหมาล่าเนื้อ เจ้าคงไม่รอดแน่ แมวเพียงยิ้มบางๆไม่ได้โต้แย้ง ทันใดนั้น เสียงเห่าก้องมาจากในป่าลึก โฮ่งโฮ่ง ไม่นาน ฝูงหมาล่าเนื้อก็วิ่งกรูกันเข้ามาอย่างรวดเร็ว แมวร้องเสียงหลง แย่แล้วหมาล่าเนื้อมา มันกระโจนขึ้นต้นไม้ทันที ไปนั่งอยู่บนกิ่งสูงอย่างปลอดภัย หมาจิ้งจอกยังคงยืนอยู่ที่เดิม พึมพำกับตัวเอง จะใช้วิธีไหนดีนะ แกล้งตาย หรือวิ่งไปทางลำธาร หรือซ่อนในโพรง มันมัวคิดหาวิธีมากเกินไป จนไม่มีเวลาลงมือทำจริง ในที่สุด ฝูงหมาล่าเนื้อก็พุ่งเข้าล้อม แล้วรุมกัดหมาจิ้งจอกจนสิ้นใจ แมวบนต้นไม้มองลงมาแล้วพึมพำเบาๆ โถ อุบายที่มีเพียงอย่างเดียว แต่ใช้ได้ทันเวลา ยังดีกว่ามีตั้งพันวิธีแต่ไม่ได้ใช้สักวิธี เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรู้มากมายก็ไร้ค่า หากไม่รู้จักใช้ให้ถูกเวลา และลงมือทำทันที นิทานอีสปเรื่อง เสียงหัวเราะของแพะ วันหนึ่ง ณ ทุ่งหญ้าอันเขียวขจี ท้องฟ้าแจ่มใส ลมพัดเย็นสบาย มีแพะสามตัวพี่น้องกำลังก้มหน้ากินหญ้าอย่างเพลิดเพลิน อากาศดีจังเลยวันนี้ แพะพี่ใหญ่พูด ใช่ หญ้าก็อร่อย ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องกลัวอะไรเลย แพะตัวกลางตอบ ชีวิตแบบนี้แหละดีที่สุด แพะตัวเล็กเสริม จู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าดังเข้ามา และดังขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่เจ้าม้าสีน้ำตาลตัวหนึ่งจะพุ่งผ่านเข้ามาอย่างรวดเร็ว เฮ้ เจ้าม้าวิ่งหนีอะไรมาเนี่ย แพะพี่ใหญ่ร้องถาม หน้าตาตื่นเชียว ฮ่าฮ่าฮ่า แพะตัวกลางหัวเราะ หรือว่ามีใครแย่งหญ้าเจ้ามา แพะตัวเล็กพูดกลั้วหัวเราะ เจ้าม้าได้ยินเสียงเย้ยหยันเหล่านั้น ก็ชะลอฝีเท้าลงเล็กน้อย หอบหายใจแรง และพูดว่า พวกเจ้านี่ช่างโง่จริงๆ ข้ากำลังหนีสิงโตต่างหาก ถ้าเจ้ารู้ว่ามันอยู่แค่ไม่ไกลจากตรงนี้ เจ้าจะไม่หัวเราะหรอก ข้าวิ่งสุดชีวิตยังแทบไม่พอจะรอด แล้วพวกเจ้าล่ะ คิดว่าหนีทันไหม แพะทั้งสามชะงัก ใบหน้าเริ่มซีดเซียว จะจริงหรือ แพะตัวกลางถามเสียงสั่น สิงโตหรือ อยู่ตรงนี้จริงๆนะหรือ แพะตัวเล็กพูดพลางหันซ้ายหันขวา ยังไม่ทันที่ม้าจะตอบ เสียงคำรามก็ดังลั่นมาจากหลังพุ่มไม้ไกลๆ สิงโต แพะพี่ใหญ่ร้องลั่น หนีเร็ว แพะตัวกลางตะโกน ไปหลบตรงนั้น แพะตัวเล็กรีบวิ่งหาพุ่มไม้ใหญ่ พวกแพะวิ่งหนีกระเจิงไปคนละทิศละทาง ส่วนเจ้าม้าก็รีบมุ่งหน้าวิ่งหนีต่อ ในที่สุดม้าก็หนีรอดจากเงื้อมมือของเจ้าสิงโตได้อย่างหวุดหวิด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเย้ยหยันคำเตือนของผู้อื่น เพราะบางครั้งสิ่งที่เราหัวเราะอาจเป็นภัยที่ใกล้ตัวกว่าที่คิด นิทานอีสปเรื่อง นกกระทาและสุนัขจิ้งจอก วันหนึ่ง นกกระทาตัวหนึ่งเกาะอยู่บนกิ่งไม้สูงของต้นไม้ใหญ่ มันร้องเสียงใสตามธรรมชาติของมันอย่างไม่รู้สึกระแวงภัย ไม่นานนัก สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์เดินผ่านมา พอเห็นนกกระทาก็น้ำลายสอ คิดหาวิธีจะจับกินให้ได้ มันจึงแสร้งทำเสียงอ่อนหวานเอ่ยขึ้นว่า โอ้ เจ้านกกระทาผู้แสนงดงาม ดูจะงอยปากของเจ้าสิ ช่างแดงสดดังดอกทับทิม ขนละเอียดของเจ้าก็ม่วงระยิบระยับ ดังแสงอาทิตย์ยามเย็น หากเจ้าเอนกายหลับตาพลิ้มลงเสียหน่อยละก็ เจ้าคงจะงดงามยิ่งกว่าเทพธิดาแน่ นกกระทาผู้โง่เขลาฟังแล้วก็เคลิบเคลิ้ม ใจลอยยอมหลับตาลงโดยไม่คิดระวังภัย ทันใดนั้น สุนัขจิ้งจอกก็กระโจนขึ้นตะปบ และคาบนกกระทาไว้ในปากได้สำเร็จ นกกระทาตกใจสุดขีด ส่งเสียงร้องคร่ำครวญ โอ๊ย ข้าไม่น่าหลงเชื่อคำเจ้าเลย นี่คงเป็นวาระสุดท้ายของข้าแล้ว แต่พริบตานั้นเอง นกกระทาก็คิดอุบายเอาตัวรอด มันเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ก่อนที่ข้าจะตาย ขอเจ้าทำตามคำขอสุดท้ายของข้าสักอย่างเถิด โปรดเรียกชื่อของข้าดังๆ ให้ข้าได้ยินสักครั้งเถิด เช่นนั้นแล้วข้าจะตายตาหลับ และยอมสิ้นใจในปากเจ้าโดยไม่ขัดขืน สุนัขจิ้งจอกคิดว่าไม่เสียหายอะไร จึงอ้าปากเอ่ยเสียงดัง เจ้านกกระทาเอ๋ย ยังไม่ทันจบคำ นกกระทาก็รีบสลัดปีกบินพรวดออกมาจากปากของมันทันที และบินขึ้นไปเกาะบนกิ่งไม้สูงดังเดิม นกกระทาแอบหัวเราะแล้วพูดว่า โห เจ้าสุนัขจิ้งจอกเอ๋ย เจ้าคงคิดว่าข้าจะนอนตายอยู่ในที่ของเจ้าอย่างนั้นหรือ ที่ของข้าคือกิ่งไม้สูงที่ปลอดภัย ไม่ใช่ในปากของเจ้าหรอก สุนัขจิ้งจอกกัดฟันด้วยความโกรธ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่เดินหางตกจากไป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หนามยอกต้องเอาหนามบ่ง หากถูกเล่ห์เหลี่ยมเอาเปรียบ ก็ต้องใช้สติปัญญาตอบโต้ด้วยปัญญา นิทานอีสปเรื่องหมาจิ้งจอกกับแพะ วันหนึ่ง หมาจิ้งจอกตัวหนึ่งพลัดตกลงไปในบ่อน้ำ แม้บ่อน้ำนั้นจะไม่ลึกนัก แต่มันก็ปีนกลับขึ้นมาไม่ได้เลย มันพยายามหลายครั้งจนหมดแรง ได้แต่หอบหายใจพลางบ่นกับตัวเองว่า แย่แล้วสิ ข้าจะติดอยู่ที่นี่ตลอดไปงั้นหรือ เวลาผ่านไปเนิ่นนาน ในที่สุดก็มีแพะตัวหนึ่งเดินผ่านมา เจ้าแพะกระหายน้ำจนปากแห้ง พอเหลือบเห็นหมาจิ้งจอกอยู่ในบ่อ ก็นึกว่ามันคงลงไปดื่มน้ำเย็นๆข้างล่าง จึงถามด้วยความอยากรู้ว่า เฮ้ยหมาจิ้งจอก น้ำในนั้นรสชาติเป็นอย่างไรบ้าง หมาจิ้งจอกรีบฉวยโอกาส ตอบด้วยเสียงเจ้าเล่ห์ว่า อร่อยที่สุดในประเทศนี้เลยทีเดียว ใส เย็น และชื่นใจยิ่งนัก กระโดดลงมาสิ น้ำมีมากพอสำหรับเราทั้งคู่ เจ้าแพะกระหายเต็มทีจนไม่ทันคิดหน้าคิดหลัง จึงกระโดดตูมลงไปทันที และรีบก้มหน้าก้มตาดื่มน้ำอย่างเอร็ดอร่อย หมาจิ้งจอกมองดูด้วยแววตาเจ้าเล่ห์ พลางหัวเราะเบาๆ ดีล่ะ ตอนนี้โอกาสของข้ามาแล้ว จากนั้นมันก็กระโดดขึ้นบนหลังแพะ เหยียบเข้าไปบนเขา และถีบตัวขึ้นจากบ่อน้ำอย่างคล่องแคล่ว เพียงครู่เดียว มันก็ขึ้นมายืนบนปากบ่อได้อย่างอิสระ เจ้าแพะหยุดดื่มน้ำทันที เงยหน้ามองด้วยความตกใจแล้วร้องว่า เดี๋ยวก่อน เจ้าจะทิ้งข้าไว้ที่นี่อย่างนั้นหรือ ช่วยดึงข้าขึ้นไปด้วยเถิดเพื่อนข้า แต่หมาจิ้งจอกหันมาตอบพลางหัวเราะเยาะ หากเจ้ามีไหวพริบมากพอสมกับเคราของเจ้าละก็ เจ้าคงจะคิดหาทางขึ้นมาก่อนแล้วล่ะ ก่อนจะรีบกระโจนลงมาเพียงเพราะความกระหายน้ำ พูดจบมันก็หันหลังวิ่งเข้าสู่ป่าไป ปล่อยให้เจ้าแพะผู้โง่เขลาติดอยู่ในบ่ออย่างสิ้นหวัง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ก่อนจะทำสิ่งใดควรคิดให้รอบคอบ ไม่ควรเชื่อคำพูดของผู้อื่นโดยง่าย มิฉะนั้นอาจตกเป็นเหยื่อของความเจ้าเล่ห์ได้ หากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง mamemi และมิ้มก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ